สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Makerverse นะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราลอง unbox เจ้าชุด Wonder Building Kit ไปแล้วนะครับแล้วก็เรารู้จักแล้วนะครับว่า Wonder Building Kit เนี่ยมีอะไรในชุดบ้าง แล้วก็สามารถทำอะไรนะครับแล้วก็เหมาะกับใครนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ชุด Wonder Building Kit เนี่ยนะครับต่อเป็นรูปตัวมอเตอร์ไซค์นะครับโดยใช้คู่มือที่มีของชุด Wonder Building Kit นะครับแล้วเราก็จะต่อจากนั้นก็จะเขียนโปรแกรมกันนะครับก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเว็บไซต์ที่เป็นคู่มือของชุด Wonder Building Kit เนี่ยนะครับก็ จะมีอยู่ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตัว ตัวอย่างนะครับก็คือเคสนะครับจะมีทั้งหมด สามสิบสอง ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ก็มีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเคสที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่งเป็นการต่อรูปมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเราคลิกนะครับตัวเคสที่หนึ่งแล้วก็จะเจอกับ ตัว เว็บไซต์นี้นะครับที่เขียนว่าเคสศูนย์หนึ่งนะครับเป็นตัวมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีรูปของ ตัวมอเตอร์ไซค์ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันดูนะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับเราก็จะต้องเตรียมนะครับตัว material นะครับหรือว่าพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะต้องเตรียมนะครับเดี๋ยวเราซูมอีกนิดนึง อ่ะโอเคนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมีคลิปนะครับที่เป็น YouTube ของ อ่า Elecfix นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดู อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นคลิป สอนการประกอบนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าโอเค อันดับแรกนะครับเราเตรียม Material นะครับก็ ดูตามเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวชุดของเรานะครับ อันดับแรกนะครับในชุดของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราแยกกล่องเรียบร้อยนะครับ ตัว ที่สำคัญนะครับอย่าลืมตัว micro:bit นะครับเป็นอุปกรณ์หลักในการควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับของชุดอุปกรณ์ของเรานะครับก็เป็น micro:bit วี สอง นะครับหรือว่าจะเป็น วี หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับหรือว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ทีนี้เนี่ย ตัว brick นะครับเรา แยกมาเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ จากนั้นเนี่ย พวกชุดอุปกรณ์นะครับเช่น บอร์ดขยายนะครับหรือว่ามอเตอร์ก็จะอยู่ในนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์นะครับตามคลิปเลยนะครับก็ดูได้จาก Material นะครับที่เราจะต้องเตรียมเช่นตัวที่หนึ่งนะครับเป็นบล็อกแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าใช้หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเรามาดูในกล่องของเรานะครับ เราก็จะเปิดดู ก็จะใช้บล็อกตัวนี้นะครับ เราก็จะจัดเตรียมนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าบริกนะครับพวกนี้เนี่ย นะครับเราก็ดูที่ รูนะครับรูบริกเป็นหลักนะครับเช่นถ้าอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นบริกห้ารูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามรูแบบนี้นะครับเราก็ดูตามตัวคู่มือนะครับที่มีให้ แล้วก็ถ้าจะให้ง่ายนะครับก็จัดเรียงนะครับตามคู่มือได้เลย หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับก็มีเทคนิคนะครับในการที่จะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สามารถประกอบได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เราจะใช้เทคนิคนะครับก็คือการที่เราเรียงนะครับพวกอุปกรณ์เนี่ย ตามคู่มือนะครับก็จะเห็นว่าในคู่มือนะครับที่เป็นเว็บไซต์ของเราเนี่ย ก็จะมีตัวบริกนะครับ ขนาดต่างๆแล้วก็มีรูนะครับประมาณตามตัวอย่างนะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเราเรียงนะครับตามตัวอย่างเนี่ยก็จะทำให้เรา มีความ สะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วในการหยิบจับนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเตรียมนะครับก็ เราจะ วางนะครับให้เป็นระเบียบนะครับเพราะว่าเราหยิบจับจะได้ง่ายนะครับจากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับตัว ที่สำคัญนะครับก็คือตัว บอร์ดขยายนะครับ บอร์ดขยายตัว หงอคงตัวนี้นะครับเราจะต้องมีการชาร์จให้เรียบร้อยนะครับก็คือเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ก็ชาร์จไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครที่ แบตยังไม่เต็มตัวนี้ก็ให้ชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราชาร์จเนี่ยนะครับ ตัวไฟแสดงสถานะ indicator นะครับ ก็จะปรากฏแบบนี้นะครับ ให้เราชาร์จให้เต็มนะครับ แล้วก็ อย่าใช้งานระหว่างที่ชาร์จนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ตัวคู่มือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ build up นะครับ ตัว brick ก็คือการเริ่มต้นสร้างนะครับ ก็ในคู่มือเนี่ยนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มด้วยการสร้างโครงก่อนนะครับ ก็เราก็ดูเว็บไซต์ประกอบได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวมอเตอร์นะครับที่เรามีเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ แต่เราจะใช้มอเตอร์สีแดงก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยตัว brick นะครับ เราก็อาจจะเอามาไม่ครบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะดู ที่ฝั่งของตัวมอเตอร์นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อตัวแกนนะครับ เมื่อกี้เราหยิบตัวนี้มานะครับจริงๆแล้ว น่าจะเป็นตัวสั้นนะครับ ในกล่องเราก็จะมี ตัวแกน ตัวนี้นะครับ เราจะต่อที่ตัวแกนของมอเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีตัวล็อก แบบนี้นะครับ โอเค step ต่อมานะครับ เราก็จะใส่ตัวล้อนะครับ ตามคู่มือนะครับ ก็จะเริ่มใส่ล้อแล้ว ล้อตัวนี้เราจะประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะประกอบได้ช้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะต้องฝึกทำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบล้อเข้าไปนะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวบริกนะครับอีกสองตัวที่เราจะมาต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะเริ่มเป็นโครงของตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะได้เป็นโครงขึ้นมาเพิ่มแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะต่อตัวบริก นะครับ บริกยาว ตอนนี้ก็จะได้เป็นตัว แฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวโครงสร้างของมอเตอร์ไซค์มาเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าก็ใช้เวลาในการต่อแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเรามีการจัดเรียงนะครับ พวกอุปกรณ์พวกบริกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะหยิบมาผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์นะครับ หรือว่าตัวบริกเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะฝึกนะครับจากเคสที่ง่ายๆก่อนนะครับ แบบนี้ค่อยปรับไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ฝึกนะครับ แล้วก็ก็จะมีความชำนาญขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าบางครั้งเนี่ยสายไฟอาจจะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายมากเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะติดตั้งไมโครบิตลงไปแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านหน้าของไมโครบิตจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่มี ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ตัว สาม โวลต์ แล้วก็ตัว ground นะครับ ไมโครบิตจะถูกติดตั้งอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะต่อสายนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นล้อด้านซ้ายนะครับ ก็จะอยู่ที่มอเตอร์หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ที่มอเตอร์สองนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสายนะครับ สายของเราเนี่ย เราอาจจะ มีวิธีการเก็บนะครับ ก็ มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองเก็บสายดูนะครับ ถ้าเกิดสายยาวนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการม้วนนะครับ แล้วก็ หาอะไรมาหนีบไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สายเขาลากกับพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็หาวิธี เก็บสายดูนะครับ ตอนนี้ก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ตัวมอเตอร์ไซค์ของเราก็พร้อมสำหรับการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มขั้นตอนการเขียนโปรแกรมกันนะครับ สำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ เริ่มต้นเราจะมาที่เว็บ MakeCode นะครับ makecode dot microbit dot org นะครับ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะ new project นะครับ ก็คือสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็ไปที่ new project ตรงนี้เราจะตั้งชื่อนะครับ ตามตามเคสก็ได้นะครับ อ่าก็คือตัวอย่างเนี่ยจะเป็นเคสที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าก็อาจจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะตั้งเป็นอ่าอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ create ทีนี้ตัวหน้าจอนะครับในการเขียนโปรแกรมเราสามารถซูมได้นะครับหรือว่า ซูมเอาออกมาได้แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่าส่วนเสริมนะครับของบอร์ดขยายของเรานะครับก็ไปที่ extension จากนั้นก็เราจะค้นหานะครับตัวบอร์ดขยายที่มีชื่อว่าหงอคงนะครับวูคงของเรา แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับที่บอร์ดขยายหงอคง ทีนี้กลุ่มคำสั่งนะครับที่เราติดตั้งนะครับก็คือ หงอคงเนี่ยก็จะถูกติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าเราก็จะคลิก ต่อมาเนื่องจากว่าเราจะมีการใช้งานตัวมอเตอร์กระแสตรงนะครับที่เป็นมอเตอร์สีแดงแบบนี้นะครับ โดยเราจะใช้ทั้งหมดสองตัวก็คือมอเตอร์หนึ่งฝั่งซ้ายนะครับมอเตอร์สองฝั่งขวานะครับ เราก็จะมีการทดสอบก่อนนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับเราก็จะใช้นะครับการรับค่าจากปุ่มนะครับ เราก็จะกด ไปที่ตัว input นะครับแล้วก็เลือก on button A press นะครับ ก็ลากออกมาเลย นะครับต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเกิดเรากดปุ่ม เช่นกดปุ่ม A นะครับเราจะให้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับตัวมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยวิ่งไปแล้วก็หยุดนะครับเราก็ไปที่ ตัวคำสั่งงอโค้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ให้มอเตอร์นะครับก็คือเซตมอเตอร์หนึ่งกับมอเตอร์สองเนี่ยความเร็วเท่าไหร่นะครับหรือเราจะแยกนะครับเป็นมอเตอร์เดียวก็คือ เอ็ม หนึ่ง ก็คือตัวเดียวเลยนะครับความเร็วเท่าไหร่แต่ว่าในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้สองมอเตอร์นะครับ ก็เซตมอเตอร์เราก็จะใส่ในปุ่ม A นะครับจากนั้น ก็อาจจะให้ความเร็วนะครับเช่น อาจจะเป็นสามสิบนะครับทั้งสองล้อเลย นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าความเร็วสามสิบทั้งสองล้อเนี่ยตัวมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็จะตรงไปข้างหน้านะครับ อ่าโอเค หรือถ้าเกิดมอเตอร์นะครับเราสลับฝั่งนะครับผิดฝั่งเช่น เราเสียบสายสลับฝั่งนะครับก็เราจะไปปรับในตัวโปรแกรมนะครับ อาจจะปรับให้เป็นลบสามสิบก็คือถอยไปด้านหลังนะครับก็ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ กดปุ่ม A นะครับให้มอเตอร์เขาวิ่งไปข้างหน้า นะครับทีนี้ ถ้าเราจะกดปุ่ม B ให้หยุดนะครับเราก็จะ เลือก Input ตัวปุ่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถ Copy ได้นะครับก็คือคลิกขวา เลือก Duplicate นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนนะครับเป็นปุ่ม B นะครับก็ปุ่ม B อาจจะเปลี่ยนนะครับให้ ตรงนี้เนี่ยนะครับให้เราเป็นมอเตอร์หยุดละกันนะครับ ทั้งสองมอเตอร์เลย ให้ stop all motor นะครับทีนี้ในการเขียนโปรแกรมนะครับเนื่องจากว่าเราจะใช้งานบอร์ดตัว micro:bit นะครับใช้คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการจับคู่นะครับ อันดับแรกให้เรา เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ จากนั้นเราจะเชื่อมต่อกับตัว micro:bit ของเรานะครับ อ่า ตัวนี้จะมีโค้ดอันเดิมนะครับที่เราเคยเขียนรอบก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรา ดูที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีไดรฟ์ของ micro:bit ปรากฏอยู่นะครับ แต่ว่า เราจะทำการ Connect นะครับ ก็คืออมีการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้งาน micro:bit คนเดียวนะครับ แล้วเราอยากจะ ลงโปรแกรมหรือว่าอัปโหลดโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ โดยการคลิกอัปโหลดนะครับ โดยที่ไม่ต้อง Copy ไฟล์ไปวางนะครับ เราก็ใช้วิธีการ คลิกนะครับตรง สาม จุดตรงนี้นะครับ เป็นการดาวน์โหลด option นะครับ หรือว่าตัวเลือกการดาวน์โหลด แล้วเราก็จะไปที่คำสั่ง ตัว Connect Device นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อนะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมต่อ micro:bit เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพื่อเป็นการจับคู่นั่นเองนะครับ ก็คลิกที่ตัว บี บี ซี micro:bit นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ของเรา แล้วก็เลือก Connect นะครับ ตอนนี้เราก็จะ Connect ตัว micro:bit เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้จะมีคำว่า download your code นะครับ to the micro:bit นะครับ ถ้าเรากดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอัปโหลดโค้ดเข้าไปที่ micro:bit ของเราเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย micro:bit ของเรานะครับ อาจจะให้มีการแสดงไอคอนหรือว่ารูปนะครับรูปรูปบางอย่าง เราก็จะเอาตัวบล็อกนะครับตัว on start นะครับใช้บล็อก on start ก็ เราจะคลิกที่ basic ก่อนนะครับ แล้วก็มีการโชว์ไอคอน ก็ลากไอคอนเข้ามาใส่เลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้าตัว smile หรือว่าตัวยิ้มนะครับ แบบนี้นะครับ บล็อกที่เราไม่ได้ใช้เช่นตัววนซ้ำ forever เนี่ยเราก็ลากมาฝั่งซ้ายเพื่อลบได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ อย่าลืมว่านะครับตัวดาวน์โหลดเนี่ย ถ้าเรา connect แล้วนะครับอาจจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เราคลิกได้เลย โค้ดก็จะถูกอัปโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน อ่า ตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้เปิดตัว บอร์ดขยายนะครับ แต่ว่ามีไฟเลี้ยงก็จะมีหน้ายิ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมเอาอีกนิดนึงนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะถอดสายออกก่อนนะครับ ก็ในการถอดสายนะครับ เราจะต้องไม่ดึงออกมาทั้งหมดนะครับ ก็ใช้การ กดตัวนี้ลงไปนิดหนึ่งนะครับ ตัวไมโครบิตแล้วก็ดึงสายแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ไมโครบิตเขากระชากออกมานะครับ โอเค ตอนนี้ติดตั้งไมโครบิตเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตัว หงอคงนะครับ ก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นมา อ่า ทีนี้เราลองกดปุ่ม ที่เราตั้งค่าไว้ก็คือปุ่ม A นะครับ อ่าตอนนี้ล้อก็จะหมุนแล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม B มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ ก็คือเป็นการ stop มอเตอร์นะครับ ถ้าเกิด ล้อของเรานะครับ มันหมุนกลับด้านทำยังไงนะครับ หรือว่าสลับฝั่งเราก็ ปิดบอร์ดก่อนนะครับ กดเหมือน double click นะครับ แล้วก็ทำการ สลับนะครับตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบผิดฝั่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเปิดอีกรอบหนึ่ง ทีนี้แบตเตอรี่ของเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่สามขีดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ใช้งานได้ เราเราจะตั้งไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองกด A ดูนะครับ อ่าหุ่นยนต์ก็เราก็จะหมุนแล้วนะครับ อันนี้คือเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ กด stop ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้หุ่นยนต์นะครับเขามีการเลี้ยวด้วยทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวโค้ดของเราเนี่ยเรากด A ให้มอเตอร์เขาวิ่งไปข้างหน้า นะครับ ก็คือความเร็วแค่ สามสิบ นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ตัวหุ่นยนต์นะครับเขา วิ่งไปข้างหน้านะครับ สักประมาณ หนึ่ง วินาที แล้วก็มีการเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราก็จะมีการปรับโค้ดนิดนึงนะครับ โดยการถ้ากดปุ่ม A นะครับ หุ่นยนต์นะครับก็จะมีการวิ่ง เราก็จะทำการหน่วงเวลานะครับ เราก็จะคลิกที่ Basic นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า pause นะครับ หรือเป็นการ delay นั่นเอง เราก็จะนำมาต่อนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราอาจจะให้วิ่งไปนะครับหนึ่งวินาที โดยหน่วยตรงนี้ เอ็ม เอส นะครับ ก็คือ millisecond แปลว่า ใน หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่งพัน millisecond นะครับ หรือว่า หนึ่งพัน millisec ทีนี้ ถ้าเราเลือก หนึ่ง วินาที ตรงนี้จะเป็น หนึ่งพัน นะครับก็จะเป็นหน่วยวินาทีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ หนึ่ง วินาทีแล้วเนี่ยนะครับให้ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาทำอะไรนะครับ เช่นเราจะให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะทำการเลือกตัวบล็อกนะครับ ตัวเซตมอเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือ เราจะคลิกขวาในการ duplicate เป็นการทำซ้ำก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มอเตอร์ของเรานะครับ เอ็ม หนึ่ง จะเป็นมอเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับ เอ็ม สอง เป็นมอเตอร์ฝั่งขวา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะ ให้มอเตอร์ฝั่งนี้นะครับหยุดแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าอันนี้จะเรียกว่าการ turn นะครับ ก็คือล้อหนึ่งจะหยุดเลย แต่ถ้าเราจะให้เลี้ยวโค้งๆนะครับ ก็จะเรียกว่าการ spin นะครับ การ spin ก็คือ ฝั่งนี้จะหมุนเล็กน้อยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะหมุนเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะโค้งนะครับ โค้งแบบนี้อ่าก็อยู่ที่เราตั้งโปรแกรมนั่นเองนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ เราจะให้เดินหน้าความเร็ว สามสิบ นะครับ หนึ่ง วินาที จากนั้นเนี่ย ให้มีการหมุนนะครับ ตรงนี้เราจะให้ความเร็ว เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเป็น ศูนย์ ก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสัก ห้าสิบ นะครับ เลี้ยวสักนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ duplicate มา อาจจะให้สัก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ก็ ห้าร้อย millisec อ่าทีนี้เนี่ยเราอาจจะให้เขาเลี้ยวทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่คำสั่ง loop นะครับ แล้วก็เลือกการทำซ้ำทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ ส่วนโปรแกรมเนี่ยใส่เข้าไปในการวนซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากด A นะครับ ตัวหุ่นยนต์ก็จะมีการวิ่งไปข้างหน้า แล้วก็มีการเลี้ยวนะครับ ทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้หมุนแบบโค้งๆก็ตรงนี้ก็ปรับความเร็วขึ้นมานะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดาวน์โหลดดูนะครับ ก็เชื่อมต่อสายไว้ได้เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องปิดบอร์ดก่อนนะครับ ก็กด สอง ครั้ง อ่าแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ อ่าบอร์ดตัว micro:bit ปรากฏแล้วนะครับ เราจะคลิกดาวน์โหลดนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่ตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ กดไว้นิดนึง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะกดปุ่มเปิดนะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็จะขึ้นมาแล้วเป็นหน้าสมายนะครับ ทีนี้เราลองกดปุ่ม A นะครับอ่าเลี้ยวหนึ่งครั้งนะครับสองครั้งอ่าสังเกตว่าพอเลี้ยวครบสี่ครั้งนะครับ เขาจะทำการหมุนวน เพราะว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้ให้หุ่นยนต์เขาหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์ก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่คำสั่งที่เป็นมอเตอร์ตัว stop นะครับ เพื่อให้เขาหยุดอ่าทีนี้เราลองปรับโปรแกรมแล้วนะครับ เมื่อกี้เราจะให้เวลาในการเลี้ยวของเขาเนี่ยน้อยไปนะครับ เราจะเพิ่มเป็น หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ให้มอเตอร์ stop ด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะให้อ่าเมื่อครบแล้วนะครับ มอเตอร์ก็จะ stop นะครับ เดี๋ยวเราลองโหลดอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าลืมปิดบอร์ดนะครับโหลดง่ายมากเลยนะครับ โค้ดของเราเราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองฝึกใช้กันดูนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยเปิดตัวบอร์ดนะครับ เดี๋ยวซูมเอาอีกนิดนึงโอเค กดปุ่ม A นะครับอ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หยุดนะครับ ก็ยังไงก็ต้องลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ลองปรับโค้ดนะครับ เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยวิ่งเป็นรูปร่างต่างๆนะครับ อย่าลืมติดตามชมช่อง The Makerverse ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ